นะครับผมเป็นคนที่แบบไม่ถือตัวและผมไม่จำเป็นที่จะต้องพูดเพราะกับคนที่ไม่พูดเพราะกับผมนะครับผมเป็นคนตรงๆเลยและอีกอย่างหนึ่งบรรทัดฐานของ Facebook ผมไม่มีการเหยียบย่ำเพื่อนมนุษย์ด้วยกันไม่มีการทับถมเพื่อนมนุษย์ด้วยกันไม่ว่าบุคคลนั้นจะผิดหรือถูกนะครับไม่เอา นะครับไม่เอานะครับที่นี่มีแต่ความสนุกมีแต่การแนะนำนะครับมีแต่การสร้างบุคลากรให้มีความนะครับเป็นมนุษยธรรมให้มากนะครับคนเราต้องรู้จักการให้อภัยนะ นะครับ อะไรนะมึงรู้จัก <laughs> อะไรนะมึงรู้จักกูเปล่าไอ้ปู่นะครับคนพ่อคนแม่มึงกูก็ไม่อยากรู้จักหรอกนะครับ นะครับ นะครับ นะครับขอบคุณมากครับผมนะครับพี่น้องนะครับจากโคราชนะครับ นะครับต่อให้โคตรพ่อโคตรแม่มึงกูก็ไม่อยากรู้จักหรอกนะครับ ไม่ได้อยู่ในความคิดมันไม่ได้อยู่ในหางตาอะไรเหี้ย <laughs> ไอสัตว์กูอยู่คนเดียวดีแล้วเหี้ย นะครับอยากสักกระปูครับนะครับ <laughs> เหี้ยนะครับมึงก็ถามมึงถามมาแบบกูคาหรือว่า นะครับกูจะรู้จักได้ไงกูไม่รู้จักหรอก ถ้าถามบอกปู่ปู่ครับนะครับเป็นเพื่อนเฟซกันไหมอะไรแบบนี้อย่างนี้ค่อยน่าตอบหน่อยว่าเมื่อถามกูบอกว่ามึงรู้จักกูป่ะปู่โคตรพ่อโคตรแม่มึงกูยังไม่รู้จักเลยสัตว์นะครับก็พ่อโคตรแม่มึงยังไม่ได้อยู่ในหางตากูเลยเหี้ย ครับผม ครับผมสวัสดีครับนะครับผมเป็นคนตรงๆเลยนะฮะคนอายุมากก็อย่างนี้นะฮะ นะครับนี่นะครับเลดสวยนะครับครับผมนะครับเลดผมสวยอยู่แล้วนะครับนะครับเลดผมสวยอยู่แล้วนะครับ <laughs> ฮะ นะครับพี่วิทูลนะครับแจ่มจำรัด นะครับอ้าวไอสัตว์แหมคอมเมนต์ทีเดียวเจอกูตอบแค่นี้ทำช็อตนะครับ มึงดูเพื่อนเฟซกูแต่ละคนเนี่ยเขารู้จักกันหมดแล้วนะครับใครเครียดดีค่ะปู่ใช่ครับอย่าไปเครียดครับนะครับคุณมอสเนาะนะครับอย่าไปเครียดครับนะครับวิกฤตอ่ะมันมีไว้ให้เราเนี่ยนะครับ เปิดโอกาสใช้ปัญญา นะครับอย่าหนีปัญหานะครับที่เกิดขึ้น นะครับ ขอดูข้อมือแบบชัดๆนะครับ มันไม่ชัดหรอกครับกล้องหน้า นะครับ นะครับเนี่ยมันไม่ชัดหรอก นะครับเลื่อนสำนัก2นะครับปี63 <coughs> วัดซึกวัดซึกนะครับ ปู่แคสเกมโอ้ผมเล่นเกมไม่เป็นครับผมดีดอย่างเดียว <laughs> นะครับผมสายดีดนะครับ นะครับพี่โรเบิร์ตเขาสายควันนะครับแต่ผมสายดีด <laughs> ครับพี่นะครับคุณเลิฟซ่าบอกมีอะไรเหมาหมดเลยโอ้โห ไม่ต้องหรอกครับขอบคุณมากครับพี่ผมให้เฉพาะ FC คนละ1ชิ้นเท่านั้นพี่โอ้โหขอบคุณมากฮะ <laughs> ครับผมนะครับแล้วก็นะครับประกาศนะครับฝากพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสาครนะครับช่วยแชร์ไปให้นะครับพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสาครนะครับแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับไม่ว่าพี่น้องมหาชัยนะครับหรือนะครับนครปฐมหรือละแวกใกล้ๆนะครับบอกว่านะครับแม้กระทั่งนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับค่อยๆแก้ไปครับปัญหามีไว้ให้แก้นะครับแล้วก็ขอให้นะครับพี่ๆน้องๆนะครับที่ติดเชื้อโควิดให้หายไวๆนะครับพยายามทำตามแพทย์นะครับ14วันไม่นานฮะนะครับพวกผมติดกันอยู่ในเรือนจำเนี่ยนะครับทิ้ง10ปี20ปีแม่งไวเหมือนโกหกอันนี้เรื่องจริงนะครับนี่เรื่องจริงแค่14วันนี่แม่งบอกกิ๊กก๊อกมากพี่นะครับ พวกผมนี่แม่งอยู่ในเรือนจำกันเป็น10ปีนะครับผมไม่เห็นแม่งจะทรมานเหี้ยอะไรเลยนะครับชิวเหี้ย ครับผมพูดสนุกครับครับผมอย่าไปเครียดครับพี่ นะครับสวัสดีครับผมนะฮะอาจารย์แมว <laughs> นะครับนะครับ นะครับไม่มีครับเสี่ยเบนซ์นะครับใช้ประมูลเอานะครับตอนนี้ราคาเส้นอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับผมประมูลปิดได้ก็ประมาณ 3,500 นะครับ 4,500 นะครับแล้วแต่บางวันก็ปิดได้ 1,500 1,200 แล้วแต่ นะครับ นะครับแต่ถ้าราคาไม่ถึงก็ปิดได้ไม่ได้ครับนะครับไม่งั้นผมชักเนื้อ นะครับเนี่ยผมตุนผมสายตุนอยู่แล้วผมรู้ว่าเลทหลวงพ่อรวยวัดซึกเนี่ยยังไงก็มานะครับผมก็เลยตุนไว้ก่อน <laughs> ของมันไม่บูด <laughs> นะครับ ปัญหามีไว้ซื้อหวย ถูกต้องครับ นะครับแล้วก็บอกเลยนะครับสำหรับนะครับพี่ๆน้องๆนะครับที่เป็น FC ของมาร์คพิทบูนะครับก็อย่าไปตามนะครับแคปชั่นมากนะครับ เพราะผมบอกให้เลย นะครับถ้ามันไปโพสต์ภาพคนอื่นเข้าอ่ะแล้วพี่เขาไปด่า นะครับพี่เข้าไปคอมเมนต์ผิดกฎหมายอ่ะนะครับมาร์คพิทบูไม่ออกเงินให้พี่หรอกนะครับไม่ออกให้หรอกนะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับรู้ไหมนะครับมาร์คไม่กล้ากับผมเพราะอะไรอ่ะมันรู้ไงนะครับว่าผมก็มีผู้ใหญ่หนุนหลังใช่ไหม มันต้องเจอคนจริงๆเหมือนกันนะครับ มันถึงบอกไงไอ้นี่มันรู้สมองไวมันรู้ว่าคนไหนเล่นได้คนไหนเล่นไม่ได้นะครับพวกท่านไม่ทันเหลี่ยมมันหรอกนะครับแต่ประสบการณ์มาร์คพิทบูมันยังน้อยนะครับเนี่ยของผมเนี่ยมันอิสระนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปผูกมัดกับนายไม่จำเป็นที่ต้องไปผูกมัดกับผู้ใหญ่ผมอยู่เป็นอิสระนะครับเพราะว่าผมเป็นคนกลางๆนะครับเนี่ยไม่สนใจใครแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ผมอยู่ทุกวันนี้เกิดมาก็คือดูแลครอบครัวนะครับสร้างความสนุกคลายเครียดนะครับให้กับเพื่อนมนุษย์มีอะไรแนะนำนะครับบอกกล่าวก็ตามนั้นนะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับปู่มีหมากฝรั่งไหมนะครับจะเอาฟอยล์เดินไปซื้อเลยสัตว์เซเว่นนะครับดูดีๆด้วยสัตว์เดี๋ยวตำรวจมา <laughs> ครับผม ครับขอบคุณมากครับนะครับ พรุ่งนี้ก็ลุ้นเอานะครับพรุ่งนี้จะล็อกดาวน์หรือเปล่านะครับแต่ถ้าจะให้ดีนะครับไม่ต้องไปสนใจมันหรอกว่ามันจะล็อกหรือไม่ล็อกเนาะเตรียมความพร้อมไว้ก่อนไม่เสียหายนะครับซื้อเสบียงนะครับซื้อเสบียงไว้ก่อนนะครับซื้อเสบียงนะครับเก็บไว้ที่บ้านก่อนนะครับเมื่อมีการล็อกดาวน์ปุ๊บตูมพวกเราจะไม่ได้ออกไปไหนนะครับออกไปก็ต้องระมัดระวังนะครับเราเดินไปจับสัมผัสสิ่งของหรืออะไรเข้ามาบ้านล้างมือด้วยเท่านั้นเองนะครับ <coughs> ครับเขาบอกว่าทุกวันนี้ปู่ ผิดจากนะครับตอนผมยาวมากทำไมปู่หล่อขึ้นทำไมปู่แบบดูแบบนะครับดูแบบมี นะครับลาคีมากอะไรแบบเนี้ยครับก็บอกว่าคนเรามันก็ต้องเปลี่ยนครับกาลเวลานะครับมันยังไม่หยุดวิ่งเลยนะครับพวกเราเป็นมนุษย์นะครับเราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้นะครับเกิดเป็นคนทั้งทีอย่ายืนอยู่กับที่นะครับเหมือนกับคุณทำงานบริษัทอย่างเงี้ยนะครับคุณคิดเหรอชีวิตคุณจะทำงานบริษัทอย่างนั้นตลอดไปเหรอ นะครับคุณจะทำงานไปยันตายเลยไงคุณไม่คิดที่จะเกิดแบบสร้างนะครับธุรกิจของคุณเองคุณคิดจะเป็นขี้ข้าเขาไปตลอดทั้งชีวิตเลยเหรอมันไม่มีหรอกนะครับ บั้นปลายชีวิตเราก็ต้องไปอยู่กับครอบครัว ถูกไหม ทำไมเราไม่หาสร้างนะครับอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เสริมมาในครอบครัวหรือเป็นแผนการในการตั้งนะครับบั้นปลายชีวิตของเราอ่ะนี่เขาเรียกว่าคนอยู่อย่างไม่ประมาทเห็นไหม เวลาเราแก่ตัวปุ๊บเราเลิกทำงานนะครับอ่านเมนกูหน่อย <laughs> นะครับไอ้สัตว์กูก็อ่านมึงทุกคำแหละไอ้เหี้ยคนอื่นเขายังไม่ได้ถูกอ่านเมนเลยกูก็อ่านมึงประจำมาแหละนะครับสวัสดีจ้ามาดามแสนสวย นะครับราคะมากกว่าครับปู่ <laughs> หน้าผมมีเสน่ห์ขนาดนั้นเลย นะครับ <laughs> เฮ้ยอย่าเก็บหน้ากูไปชักว่าวนะไอ้สัตว์ <laughs> นั่นแหละนะครับผมเป็นครูบาอาจารย์คนที่ไม่ถือตัวนะครับไม่มีนะผมถือว่าไอ้เหี้ยลูกศิษย์ก็คนไอ้เหี้ยกูเป็นอาจารย์คนกูก็คนนี่นะครับไม่ใช่ว่ามึงเป็นลูกศิษย์มึงต้องกราบกูมึงต้องฟังกูทุกอย่างไม่ใช่นะนะครับไม่ใช่นะครับเปลี่ยนความคิดสมัยนะครับเหี้ยครูบาอาจารย์แม่งก็กินขี้ปี้เยี่ยวนอนเหมือนกันแหละ มันจะต่างกันตรงไหนอ่ะใช่ไหม ตรงๆ นะครับปู่กินข้าวยังครับนะครับเรียบร้อยแล้วครับนะครับทานแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ก็เตรียมไปซื้อของติดบ้านแล้วนะครับโควิดเนาะนะครับเราก็ต้องเตรียมความพร้อมเพราะว่าเรามีครอบครัวเรามีลูกเรามีภรรยาใช่ไหมเราก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะครับอะไรที่มันปกป้องครอบครัวเรานะครับส่วนเรื่องครอบครัวคนอื่นเอาไว้ก่อนนะครับเอาครอบครัวเราให้รอดจำไว้นะครับเกิดเป็นคนถ้าตัวเรารอดทุกคนก็รอดครับ นี่คือหลักยุทธศาสตร์ของการปกครองคนนะครับ ผมเนี่ยนะครับจบขันธวัฒน์14นะครับท่องจำขันธวัฒน์14ระบบการปกครอง ของประเทศเลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปเรียนแบบอะไรรัฐศาสตร์การเมืองหรืออะไรไม่ต้องนะครับพวกนี้ยังต้องมาเรียนขันธวัฒน์14ระบบการปกครองบุคลากรนะครับการเข้าถึงบุคลากรนะครับการเข้าถึงประเทศนะครับการอ่านกลยุทธ์นะครับต่างๆ